สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 พฤศจิกายน 2565 นะครับวันอาทิตย์เราก็จะมาอัปเดต นะครับข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับการลงทุนนะครับแล้วก็อาจจะไปดู เพื่อเตรียมพร้อมในวันจันทร์ว่า
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัดเลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720p นะครับท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับกดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
มีหุ้นตัวใดที่น่าสนใจบ้างนะครับ โดยที่เราจะไปดูใน Move Active Volume กันนะครับ ดูว่าตัวไหนมีโอกาสกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับว่าค่าต่างๆนะครับในการที่ ก็คือค่าที่เป็น real time นะครับ ก็คือค่าน้ำมันนะครับ ซึ่งเราดูเราก็จะรู้ว่าจังหวะของตอนนี้คือเป็น sideway down นะครับ เนื่องจากว่า WTI ต่ำกว่า 80 ดอลลาร์นะครับ ถือว่าลงมาหนักทีเดียวนะครับ แล้วก็Brent Spot ก็อยู่ที่ 83.96 นะครับ ยัง sideway down ลงมานะครับ ซึ่งเมื่อราคาน้ำมันต่ำลงมานะครับ ทีนี้ก็มันก็จะฉุดราคาตัวอื่นลงมาด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะก็จะมีราคาทองคำนะครับ ก็ตัวนี้ก็อยู่ที่ 1,754.26 นะครับ ลบมา 2.35 ออนซ์ต่อดอลลาร์นะครับ เราก็มาดูนะครับค่าเงินบาทนะครับ ก็ยังคงแข็งค่านะครับ แล้วก็ค่าเงินเยนนั้นก็ยังแข็งค่าอยู่ที่ 139 นะครับ ถือว่าแข็งค่ากว่าเดิมนะครับ หมายว่าเดิมทีก็อยู่ที่ 138 นะครับ ทีนี้เราก็จะไปดู Active Volume กันนะครับ เพื่อดูหุ้นตัวที่ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ มีมูลค่าการซื้อขายมาก แล้วก็เป็นจังหวะที่มีโอกาสที่จะดูแนวโน้มแล้วก็ทำกำไรเราโดยนะครับ ไม่ว่าหุ้นสีแดงหรือหุ้นสีเขียว เราต้องเข้าไปดูกันก่อนนะครับถ้าดูตัวแรกนะครับเป็น TTB นะครับ TTB นี้ทำไมเป็นสีแดงเราต้องมาดูกันนะครับว่า จากจังหวะนี้นะครับเขามี story อะไรบ้างนะครับ จากข่าวต่างๆก็มีผ่านตลาดมีเติบโตขึ้น 11%เป็นแนวโน้มนะครับ เติบโตขึ้นนะครับแล้วเราก็ไปดูที่ จริงๆ ถ้าจะดูเกี่ยวกับตัวคู่มือพวกนี้เราต้องดูที่ F45 นะครับ แล้วก็ที่ตรวจสอบทานแล้วเท่านั้นนะครับ บทสรุปของ3ไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ดู TTB นะครับว่า เขาทำกำไรมาได้เท่าไหร่ ซึ่งก็จะเห็นว่าถ้าแบบนี้นะครับในการทำกำไรเขายังคงโตได้ต่อเนื่องนะครับนั่นก็หมายความว่าการย่อตัวลงมานี่ก็คือ เจ้านั้นเขาขยับราคาต่ำต่ำต่ำลงมาเพื่อจะได้ของถูก แล้วก่อนที่ราคามันจะสวิงขึ้นไปนะครับ เราต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนครับ นี่คือความสำคัญของเขาก็คือ 9 เดือนของปี 64 นั้นเขาทำกำไรมาได้ 7 ล้านนะครับ ส่วนปี 65 ได้ 10 ล้าน ถือว่ากระจุยกระจาย แล้วก็ ดูการทำงานต่อเนื่องมานะครับ 6 เดือนแรกหรือ 2 ไตรมาสผ่านมาก็คือ ปี 64 นั้นก็ทำกำไรมาได้2ล้าน3นะครับส่วนปี 65 ก็ทำเพิ่มมาเป็น 3 ล้านนะครับก็หมายความว่าเขาทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับถือว่า TTB นี้เป็นหุ้นที่มี story ที่ดีนะครับเมื่อมี story ที่ดีแบบนี้ ราคาย่อมจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเราต้องเก็งกำไรแบบนี้นะครับในราคาที่ต่ำวันนี้นะครับ สมมุติว่าคือตอนนี้ราคาเขาลบอยู่ 0.01 เฉพาะวันนี้แต่ในวันจันทร์หรือวันอังคารถัดไปเราจะไปดูตารางกันให้ไปดูกราฟกันนะครับ ก่อนอื่นเราเข้ามาดูตรงที่การดำเนินงานของเขานะครับ 3 เดือนที่ผ่านมายังบวกอยู่ 8.66% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ 2%แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกอยู่ 1.4 ซึ่งเป็นแนวโน้มค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ โดยมี PE เพียง 10 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 2.7 แล้วก็มี EPS อยู่ที่ 0.11 นะครับ ซึ่งดูตามหลักการนี้ก็จะเห็นว่า มีการตั้งกั้นไว้ฝั่ง offer นี่หนาแน่นนะครับ รอขาย พยายามตั้งขายไว้เยอะแยะเลยหนาแน่นเลย ส่วนฝั่ง offer หรือฝั่ง bid นี้นะครับ ฝั่ง bid ก็มีตั้งกั้นว่าไม่ให้ต่ำกว่า 1.73 นะครับอยู่ที่ 31 ล้านนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ท่านเข้าใจว่าจะไปทางฝั่งไหนนะครับ ปกติก็คือเขาจะมาทางฝั่งที่ มีมูลค่าน้อยกว่าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราดูจากนี้นะครับ ก็หมายความว่ามันจะมีโอกาส เพราะว่ารอขายอยู่เยอะแยะเลยนะครับ หมายความว่า แสดงว่าเขาจะมี power ดัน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 ขึ้นมานะครับทำไมตอนนี้ถึงยังไม่มีการซื้อคัดขาย เพราะว่ามี buy volume นั้นเล็กน้อยอยู่ที่ 20%นะครับ ส่วน sell volume อยู่ที่ 79%ก็หมายความว่า ขณะนี้คือ ตั้งหลอกล่อเอาไว้เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ยังคงมีโอกาส sideway แต่เราต้องไปดูจริงๆนะครับว่า indicator เขาบอกว่ายังไงนะครับ เข้ามาดู indicator นะครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะมันย่อตัวลงมานั้นถูกต้องนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะจาก การเดินทางของแท่งนะครับ ก็คือว่า เขา sideway ไปที่ด้านบนนะครับ คือจะมีราคาเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับ เสร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression สูงสุด และกรอบ linear regression ต่ำสุด เมื่อไรก็ตามที่ราคาต่ำสุดก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะ sideway down ลงมา แล้วก็จะ sideway กลับขึ้นไปสูงสุดนะครับ เป็น infinity ไปทางขวามือ นี่คือสไตล์แนวโน้ม basic พื้นฐานของราคานะครับ มันจะเดินทางแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ต่ำสุดตรงนี้ก็ขึ้นไปสูงสุดตรงนี้ สูงสุดตรงนี้ก็ลงมาต่ำสุดตรงนี้ต่ำสุดตรงนี้ขึ้นไปสูงสุดตรงนี้ แล้วก็จะค่อยๆ ถ้ามาตรงนี้แล้วมันชนเส้น2ร้อยวันนะครับ เมื่อมันชนเส้น200วันมันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ นี่คือสไตล์การเดินทางระหว่างทางระหว่างทางนะครับ หมายความว่าในการขึ้นขึ้นขึ้นลงลงนี่มันจะมีการทำลายหรือว่าการ ทำลายแนวโน้มแนวทิศทางของทั้งหมดด้วยเส้น200วันเส้น200วันตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือว่ามันอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ถ้ามันสามารถดีดกลับขึ้นไปได้ มันจะไปที่จุดสูงสุดของ linear regression นะครับ ถ้ามันไม่สามารถจะไปได้ต่อ มันจะลงมาจุดต่ำแล้วก็จะมา เด้งกลับตรงที่เส้น200วัน เพราะฉะนั้นจุดนี้มีจุดให้เก็งกำไรได้ 2 จุดนะครับ จุดแรกคือตรงเส้น Bollinger Band ตรงกลางตรงนี้1นะครับ ก็คือเราเข้าที่ราคานี้ 2 แล้วถ้าเกิดว่า มันกั้นไม่อยู่นะครับ มันมีโอกาสมาที่เส้น200วัน เราต้องมาลงรอเข้าที่ตรงนี้นะครับ จะเป็น 2 จุดที่เรารอรับนะครับ จุดแรกคือ ราคา 1.3 นะครับ 1.3 กว่า จุดที่ 2 ก็คือราคาลงมาที่ใกล้ๆ1 ใกล้ๆ1.2 นะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็หมายว่ามันยังคงไม่มันขึ้นสูงแล้วมันยังคงไม่สามารถลงมาด้านล่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันจะต้องมีโอกาสที่จะลงมาด้านล่าง เพราะฉะนั้นเราก็มองได้ 2 ทางนะครับว่า จังหวะของมันอาจจะดีดกลับขึ้นไปตรงนี้นะครับ หรือมันจะไหลลงมาตรงนี้แล้วสุดท้ายมันก็จะดีดกลับขึ้นไป เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราดูจากตรงนี้เราก็ควรจะรอนะครับ ถ้าเรายังไม่แน่ใจยังไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าการรอให้ราคามันไปอย่างที่เราต้องการ มันจะทำกำไรได้ สะดวกกว่าและง่ายกว่า แต่ตอนนี้คือจังหวะใหญ่ๆของมัน sideway up ขึ้นไปนะครับ ดูทิศทางของตัว linear regression นะครับ หุ้นแบบนี้เราต้องเก็บเข้าไว้ใน favorite หรือจับตามองให้ดูให้ดีนะครับ ว่าจังหวะของมัน มีโอกาส ถ้ามันต่ำลงมาอีกเสร็จปุ๊บเหมือนกับว่าเราก็เป็น เจ้าเหมือนกับเจ้า เจ้าจะกดราคาลงมาต่ำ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 ลงมา เมื่อต่ำเสร็จสักจังหวะหนึ่งเจ้าจะเอากำไรคืน ก็จะค่อยๆเร่งราคาขึ้นไป จนสูงสุดคือที่ linear regression หุ้นตัวนี้มันจะทำ ยก new low ยก new low แล้วก็ทำ new high นะครับทำ new high นะครับทำ new high นะครับ นี่คือทิศทางการขึ้นของราคาของเขานะครับของ TTB นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็เห็นแล้วแนวโน้มมันจะเป็นเช่นไรนะถ้ามันจะลงต่ำสุดมันก็จะลงมาที่ 1.34 แต่ถ้ามันจะขึ้นสูงสุดมันก็จะขึ้นสูงสุดที่ 1.50 นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นราคามันจะต้องอยู่ที่เซตด้วยนะครับ ตอนนี้เซตอยู่ที่ 1,610 กว่าจุดใช่ไหมครับ 10 กว่าจุด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 1,700 กว่าจุดนะครับ ถ้ามันจะขึ้นไปที่ 1.5 ได้นะครับ เราต้องดูจากตรงนี้ แต่ว่าอย่าลืมเครื่องมือต่างๆนะครับ อย่าลืม RSI นะครับ ตอนนี้ RSI ชี้ลงก็หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะลง เช่นเดียวกันนะครับกับ MACD มันออกด้านข้าง แล้วยืนเหนือกว่า Signal ถือว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นได้ แต่ว่าในจังหวะนี้มันต้องทำตามหัวใจของมันก็คือ RSI นะครับ ต้องชี้ลงนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นหัวใจของมันก็คือ volume นะครับ เราต้องดู volume ด้วยนะครับว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ใส่ volume เข้ามาใส่ volume เข้ามาดูนะครับ ว่าถ้า volume มันยังคงเข้านะครับ ตัวนี้มี volume เข้านะครับ ตัวนี้นะครับ มี volume เข้าก็หมายความว่าราคามันจะค่อยๆดีดตัวเข้าไปนะครับเป็น volume สีเขียวก็หมายความว่า เหมือนตอนนี้ราคามันถ้าเป็นอย่างนี้เราบอกว่าวันจันทร์นี้วันจันทร์ที่จะถึงคือวันพรุ่งนี้ ราคามันจะพุ่ง เสมอตัวหรือว่าราคา มากกว่าเดิมนะครับคือเราจะบอกว่าแท่งเทียนมันแบบวันนี้มันเป็น มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง หมายความว่าราคามันจะเสมอตัวหรือมากกว่าเดิมในวันจันทร์นะครับอาจจะมีไส้เทียนอยู่ด้านบนก็ได้นะครับนี่คือ เราประเมิน ราคามันไว้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวันจันทร์เราก็จะทราบกันนะครับวันนี้ท่านก็ลองพิจารณาดูแล้วก็ลอง ดูนะครับว่ามันจะมีเหตุผลแบบนั้นหรือเปล่า เราดูเหตุผลของมันดูใน time frame week ว่าเป็นจังหวะใดนะครับ time frame week ก็บอกว่ายังคงขึ้นต่อได้อีกแล้วเส้นมันอยู่ประมาณเส้น2และวันด้วยมันต้องดีดขึ้นไปนะครับแล้วก็ดู ทิศทางของ RSI ยังคงชี้ขึ้นนะครับแล้วก็ MACD ก็ยังคงชี้ขึ้น แม้ว่า volume ไม่ค่อยมีนะครับ ตัวนี้แค่รอ volume แค่นั้นเองนะครับถ้ามี volume ปุ๊บราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนสำคัญคือยังยืนการว่า volume เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตัวนี้ก็ต้องรอ volume อย่างเดียว แล้วก็รอ เขาเรียกอะไรนะ มี การมีเจ้าเข้านะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าดูจากตัวนี้ก็เราก็จะเห็นว่าเขาอยู่ตรง เหนือเส้น Bollinger Band ตรงกึ่งกลางพอดีนะครับเพราะฉะนั้นต้องจับตาในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับสำหรับตัว TTB นะครับอันนี้เราก็เรียนให้ท่านทราบตามตรง เราไม่ได้มา จะมาเชิญชวนให้ท่านซื้อหรือลงทุนในหุ้นนี้นะครับ เพียงแต่เรามาอธิบายว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นเช่นนี้ ทุกท่านก็พิจารณาดูนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเราได้ประจักษ์กันแล้วนะครับ ว่าหุ้นตัวนี้นั้น มีทิศทางการเดินทางมาอย่างสวยงาม แล้วก็พุ่งทะยานขึ้นมานะครับ แสดงว่ามีเจ้านั้นอยู่ในการดูแลนะครับ แม้ว่าหุ้นตัวนี้จะขาดทุนย่อยยับเป็นระดับแสนล้านเป็นระดับหลายล้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ก็คือ เพราะว่าแต่ว่าประเด็นก็คือว่าใน 3 เดือนที่ผ่านมาเขายังคงบวกอยู่ 16% 1 เดือนที่ผ่านมายังบวก 19%และ1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไปถึง 21%ทั้งที่ 1 ไม่มี PE 2 ไม่มี yield แล้วก็มี EPS ติดลบนะครับลบอยู่ 0.4 หมายความว่าอะไรครับทำไมบริษัทนี้ถึง มีสมาชิกหรือมีผู้ถือหุ้น มีกำลังทุนขนาดนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังคงไม่ติด cash balance นะครับ ถ้าเกิดเราดูตรงนี้ยังไม่เห็นมีเครื่องหมายนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจาก ข่าวล่าสุดของเขาก็จะเห็นว่า ไม่มีข่าวอะไรใหม่นะครับ นอกจากงบการเงินของเขานะครับ ถ้าเราจะเข้าไปดูก็เข้าไปดูที่ F45 นะครับหา F45 ก่อนนะครับ F45 3 ไตรมาส ของไตรมาสล่าสุดนะครับ ยืนยันว่าขาดทุนย่อยยับนะครับ เห็นไหมครับในวงเล็บคือ ขาดทุนนะครับ ในวงเล็บนี่คือขาดทุนนะครับ ลืมพูดไปพูดมากไปคือหมายว่าขาดทุนเป็นหลายล้านจริงๆไม่ใช่นะครับ แค่แสนหนึ่งแสนแสนพันบาทนะครับ ก็คือหน่วยเป็นพันบาท อันนี้ก็คือเป็น400,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ ปี 64 นั้นขาดทุนย่อยยับนะครับ 400,000 นะครับปี 65 ก็การขาดทุนนั้นลดลงนะครับก็เลยทำให้ตัวนี้มีโอกาสที่ราคาเหมือนกับว่าเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ ขาดทุนนิดเดียวเองนะครับก็เลยทำให้ราคานั้นพุ่งพุ่งพุ่งทะยานขึ้นมานะครับทุกคนครับเราก็บอกว่า ดูเหมือนกับเป็นรัฐบาลนี้จังเลยคือหมายว่าทำอะไรได้ขาดทุนนิดหน่อยเหมือนกับ 8 ปีที่ผ่านมาก็ขาดทุนไปนิดหน่อยเดียวเองนะครับก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นราคาต้องเศรษฐกิจต้องไปได้ดีต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงจะมองNUSAเช่นนั้นเช่นเดียวกันนะครับดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคานั้นบวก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 ขึ้นไปเพราะว่ามันขาดทุนนิดเดียวเองนะครับ จาก 400,000 กว่าล้านเหลือแสนเดียวไอ้400,000 กว่าบาท 400,000 กว่าพันบาทอะไรพวกนี้นะครับมันขาดทุนแค่แสนเดียวเองนะครับก็พิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับแล้วแต่ท่านจะพิจารณาดูนะครับเราไม่ได้อาจจะมาว่าอะไรกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านเป็นนักลงทุนท่านต้องรู้จักการเขาเรียกลงทุนแล้วกันนะครับในราคาเดียวกันแล้วก็การปันผลเดียวกันเนี่ย เพื่อไปเทียบกับบริษัทอื่นๆซึ่งลงทุนได้น้อยกว่านี้ก็อาจจะได้กำไรดีมากกว่านี้ถ้าท่านเป็นนักลงทุนที่ดีท่านก็ควร compare กันดูนะครับท่านจะลงทุนตัวไหนนะครับกับหุ้นที่มีอนาคตหรือไม่มีอนาคตเราก็ดูจาก fundamental ตรงนี้นะครับอันนี้เราอ้างอิงจาก fundamental ดูนะครับเราเรียนให้ท่านทราบตรงๆแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้มาบูลลี่กันนะครับแต่เขาก็มีแนวโน้มในการบริหารงานที่ดีนะครับแล้วก็มีอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นดูจากการตั้งขายล่วงหน้าของเขานี่ขายมา 700,000 ให้7ล้าน4ล้านอะไรพวกนี้ฝั่งนี้นะครับฝั่ง offer นะครับ ฝั่ง bid ก็มีเสนอรับนะครับเสนอรับอยู่ที่3ล้าน3ล้าน2ล้าน2ล้านก็ถือว่ายังคงมีอนาคตเหนียวแน่นนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาก็ยังคงต้องบวกต่อไปนะครับถ้าเราเข้าไปดูถึง indicator นะครับเมื่อ indicator เป็นแบบนี้มันยังคงมีอนาคตนะครับก็คือว่า indicator บอกว่ามันต้องขึ้นต่อไปนะครับโดย RSI ชี้ขึ้นนะครับ MACD ชี้ขึ้นนะครับแล้วก็ มี volume เข้านะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเมื่อมี volume เข้าย่อมเป็นแนวโน้มของการ sideway up ขึ้นไปแต่ว่าวันจันทร์นี้นะครับจะลงหรือว่าจะขึ้นต้องดูที่แท่งเทียนนะครับแท่งเทียนใดที่มีไส้เทียนยาวอยู่ฝั่งนั้นนะครับถ้าอยู่ฝั่งด้านบนมันก็จะอาจจะลดลงมาครึ่งหนึ่งของเดิมนะครับแต่ถ้ามันยังคงมี volume เข้านะครับถ้า volume ยังเข้านะครับมันก็ยังคงพุ่งต่อได้อีกนะครับ ก็จะสามารถพุ่งต่อได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นวันจันทร์นี้ก็เราก็มารอลุ้นกันต่อไปนะครับแต่ประเด็นโดยทั่วไปแล้วนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคา over หรือว่าเกินตรง linear regression นี้ขึ้นไปนะครับมันจะต้องค่อยๆ sideway down ลงมานะครับอันนี้เราต้องเรียนให้ทราบตามตรงนะครับก็จะต้อง sideway down ลงมาตรงข้างล่างแล้วก็ค่อยๆ sideway down กลับขึ้นไปแต่ตัวนี้ก็คือว่าเขาอยู่ด้านบนพอดีชนเส้น200วันพอดีเมื่อชนเส้น200วันมันจะเกิดแรงต้านผลักดันราคาให้ sideway down ลงมาเพราะนั้น ในวันจันทร์นี้ก็คาดว่าจะมีโอกาสที่จะลงมากกว่าที่จะขึ้นนะครับโดย มันจะมีโอกาสที่ลงอยู่ประมาณ 70% โดยที่ถ้ายังคงมี volume อยู่ต่อ มันก็ยังคงจะขึ้นได้อีกประมาณ 30%คือ แยกกันนะครับว่าเราบอกว่ามันจะลงมีโอกาสอยู่ 70%กับจะขึ้นมีโอกาสอยู่ 30% นะครับท่านต้องตีความตรงนี้ให้เข้าใจก่อนนะครับ แล้วถ้าเราไปดู time frame week ตัวนี้จะมีโอกาสขึ้นต่อได้หรือเปล่านะครับ time frame week ก็บอกว่าโอ้โหเป็นจังหวะที่กำลังทะยานขึ้นเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาจะค่อยๆขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะอะไรครับ1นะครับดูที่ RSI ยังคงชี้ขึ้นนะครับ2 MACD ก็หยุดเส้นสัญญาณพอดี3มี volume ค่อยๆเข้านะครับ เพราะฉะนั้น แล้ว 4 ก็คือมี เหนือเส้น2รายวันนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างบ่งบอกว่าจะขึ้นต่อนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในราคาในตอนนี้ก็คือ indicator ทุกตัวนั้นสนับสนุนบ่งบอกว่าราคาของตัว NUSA น่าจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อ อันนี้ก็คือทุกคน ดูได้จาก อันนี้กราฟเทคนิคนะครับเพราะกราฟเทคนิคบอกว่าราคาจะพุ่งได้ต่อ เพราะฉะนั้นเราก็มาติดตามดูกันนะครับว่าในวันจันทร์นี้จะมีโอกาสเป็นอย่างไรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าเทคนิคบอกว่าขึ้น แน่นอนว่ากราฟมันก็ต้องขึ้นตาม จุดเทคนิคนะครับทุกคนครับก็คือต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ เทคนิคมาก่อนนะครับ ถัดมานะครับตัว CGD นะครับเป็นอย่างไรบ้าง CGD ก็อยู่ที่ 0.45 วันนี้ก็เสมอตัวนะครับ ไม่แดงไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ ดูจาก PE เพราะ PE นั้น ตัวนี้ถือว่าทำงานมาดีมากหมายว่า PE น้อยนะครับ ก็อยู่ที่ 4.92 แต่ว่าไม่มียิวแล้วก็มี EPS อยู่ที่ 0.04 นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ โดยที่เป็นบริษัท พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูที่การดำเนินงานของเขานะครับ มาบ่งบอกว่าทำไมเขาถึง มีราคายังคงยืนได้อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เข้าไปดูที่ F45 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหเขาทำงานมาได้อย่างสวยงามนะครับ เขาทำงานมาได้กำไรโดยตลอดนะครับ โดย ไตรมาส 6 เดือนล่าสุดนะครับ ปี 65 เขาก็ทำกำไรมา 60,000 นะครับ แล้ว ก็เมื่อเปรียบเทียบกับปี 64 ซึ่งขาดทุนไป 900,000 นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือ 9 เดือนหรือ 3 ไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ปี 65 เขาฟันกำไรไปได้ทั้ง 300,000 ในขณะที่ปี 64 นั้นขาดทุนไป1.5 ล้านนะครับ ถือว่าโอ้โหตัวนี้น่าสนใจนะครับ แน่นอนว่าราคาจะต้อง ตีกลับมาได้แน่นอนนะครับ ดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าการตั้ง bid offer ก็จะเห็นว่าเขา รอรับราคาที่เหมาะสมด้านล่างสุดก็คือรอซื้อที่ 0.44 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครขายที่ 0.44 ก็รับหมดนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าราคามันจะพุ่งขึ้นมา มันก็สามารถทะลุขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ volume เพียงล้าน 2 ล้านนี่ถือว่าเล็กน้อยนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับ เพราะนั้นโอกาสตัวนี้จะสวิงมาที่ 0.50 ได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับว่ามีโอกาสหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ ดูจากการดำเนินงานทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็คือ 0%ก็คือว่าแน่นอนว่าจะต้องเป็นจุดนี้ก็คือจะต้องมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ เข้าไปดูนะครับ time frame ไปดูกราฟของเขานะครับ ว่าเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าโอ้โหกำลังจะทวีขึ้นไปนะครับ กำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับต้องรอดูดีๆนะครับ ราคาเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยู่ต่ำสุดเขาขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดเสร็จเขาก็ลงมาต่ำสุดเสร็จ ต่ำสุดเสร็จเขาก็ต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือว่าเขามีตัวเส้น2รายวันกั้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ราคาก็เลยแบบว่ากำลังจะสู้เส้น2รายวันก่อนนะครับ ถ้าสามารถ สะสมพลังราคาพุ่งทะลุเส้น 200 วันไปได้นะครับ มันก็จะพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุดของเขาก็คือ linear regression ด้านบนนี้นะครับ ก็จะกลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เป็นหุ้นที่ดีที่เหมาะสมที่จะเก็บไว้ใน Favorite เพราะว่าเป็นหุ้นจังหวะ sideway up นะครับแล้วก็ดูที่ RSI ก็ยังคงเป็นแนวโน้มเดียวกันนะครับ คือเป็น bullish divergence ครับก็ไปในทิศทางที่จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไป MACD ก็ยังคงอยู่เหนือ Signal มี volume เบาบางเข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าในหุ้นขนาดเล็กตัวนี้ก็เป็นตัวเก่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ยกให้ตัว CGD นะครับ แต่นะครับเราต้องไปดู time frame week ก่อนนะครับว่าเขามีจังหวะและโอกาสเอื้ออำนวยเช่นเดียวกันหรือเปล่า ปรากฏว่า time frame week เขา sideway down ลงมานะครับ time frame week เนี้ยเป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเกิดเขาจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ราคาของเขานั้นก็มี gap เล็กน้อยนะครับ ให้ได้กำไรนะครับ มี gap เล็กน้อยนะครับ ระดับแค่ 0.49 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 0.45 ก็จะขึ้นไปแค่ 0.49 นะครับ ก็ถือว่าเป็น gap เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่นะครับ โอกาสนั้นยังคงมีได้อีกนะครับ เนื่องจากว่า RSI นั้นก็อยู่เพียง 48 นะครับ แล้ว MACD ก็ยังคงอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ ขอให้มีvolume เข้าแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น ขอให้ตลาดรับทราบว่าตัวนี้ทำงานมาโดยมีกำไรนะครับ โดยมีกำไร หลังจากที่ เคยขาดทุนเป็นล้านนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นหุ้นตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งที่พลิกกลับมาทำกำไร เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าในอนาคตนั้นราคาก็จะต้องค่อยๆพลิกกลับนะครับ จังหวะนี้คือเราก็ต้องเข้าเก็งกำไรไว้เลย ราคาปัจจุบันนะครับ 0.45 นะครับ อันนี้ก็คือก็เรียนให้ท่านทราบ เป็นไปป่าแบบนี้นะครับทุกท่านครับ อันนี้ก็อยู่ที่ทุกคนนะพิจารณาดูนะครับว่าตัวนี้มีโอกาสหรือเปล่า ตอนนี้ก็คือดูแล้วตัวนี้น่าจะมีโอกาสมากกว่านะครับ ถัดมานะครับกับ SIRI นะครับ SIRI ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้าเราดู แนวโน้มนะครับเขาก็มีโอกาสนะครับ เราก็น่าจะทำกำไรมาได้อย่างสวยงามนะครับ เราก็เข้าไปดูนะครับใน F45 ก่อนเลยนะครับ ดูตัวนี้ว่า story ของเขามาอย่างไรครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีการขายโอนยังไงนะครับ คือมีช่วงนี้จะเป็นช่วงการขายแล้วก็มีหน่วยการจ่ายจากหน่วยงานช่วยนะครับแต่เปอร์เซ็นต์ก็คือ 1% 0.01% อะไรพวกนี้นะครับ ในการโอนการอะไรพวกนี้นะครับ ก็เห็นว่าโอ้โหราคาเขาพุ่งขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับทำกำไรมาด้วยอย่างสวยงามทำกำไรมา เกือบเท่าตัวนะครับในปี 64 แล้วก็มาปี 65 นี่ทำเกือบเท่าตัวเลยนะครับในระดับเป็นล้านล้านเลยนะครับเป็นล้านล้านเลยนะครับ สัก 2 ไตรมาส 6 เดือนก็ทำกำไรมาล้านกว่า แล้วก็ 9 เดือนก็ทำกำไรมา 2 ล้านกว่า ถือว่าตัวนี้มีโอกาสที่ดีมากนะครับ แล้วการทำงานแบบนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรเราก็เป็นจังหวะที่ดี เพราะนั้นราคาน่าจะถูกสูงได้กว่านี้ท่านคิดหรือเปล่าครับ เพราะนั้นเราก็มาดูพื้นฐานของเขานะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นไป 29.46% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 12.40% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 3.57% แสดงว่าเขายังมีโอกาสที่จะบวกขึ้นไปต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าเราดูก่อนนะครับ วันตัวนี้เขามี PE อยู่ที่ 7.63 เท่านะครับแล้วมีอยู่ที่ 4.414 นะครับแล้วก็มี EPS อยู่ที่ 0.15 ถือว่าโอ้โหทำอะไรก็ได้กำไรนะครับ หมายว่า ถ้าถือตัวนี้ไว้น่าจะมีโอกาสทำกำไรได้สวยงามมากกว่านะครับ ถ้ามาดูที่ฝั่งการซื้อขายนะครับ buy volume อยู่ที่ 22 เพราะว่าตลาดยังไม่รับทราบนะครับ ตลาดยังคงไม่รู้นะครับว่า SIRI เนี่ยเขาทำกำไรมาได้อย่างมโหฬารนะครับพลิกกำไรพลิกสวนเศรษฐกิจมานะครับ ถือว่า มีเขาเรียกอะไร CEO มี vision นะครับ มี vision มองอนาคตได้อย่างเราก็ทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ในหลาย ๆ โครงการเราก็มีการยอดการโอนอะไรพวกนี้ สนับสนุนมาถือว่า SIRI ในปีนี้ทำมาได้อย่างสวยงามนะครับ แม้ว่าเศรษฐกิจต่างๆ จะหดตัวนะครับ เราก็ดูนะครับว่าถ้าจากตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าฝั่งการตั้ง offer นี่คือตั้งไว้หนาแน่นเลยนะหมายความว่าราคามันจะค่อยๆดีกลับขึ้นมานะครับ เพราะว่าคือเขารอขาย เพราะว่าจริงๆเขาก็คงจะติดดอยมานานนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าออกจากดอยได้หลุดจากดอยได้เขาก็จะหลุดกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ดูว่า มันมีแนวโน้มตั้งไว้ฝั่งนี้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราดูประวัติการดำเนินงานของเขาก็ไม่อยากบอกว่าอย่าเพิ่งรีบขายเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันใน กราฟเทคนิคนะครับ ดูจากกราฟแล้วเขาก็ค่อยๆขึ้นไปเป็น sideway up ขึ้นมานะครับ เป็นจังหวะ sideway up ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีที่น่าจะเก็บไว้ใน favorite แล้วหรือ เก็บไว้ในพอร์ตนะครับ แล้วก็ดูจังหวะของการขึ้นของ RSI ก็ยังคงเป็น bullish divergence นะครับ แล้วก็ดู MACD ก็ยังคงอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ รอแค่อย่างเดียวคือ volume แล้วก็ตลาดรับทราบราคา ตัวนี้น่าจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปมากกว่าหุ้นหลาย ๆ ตัวที่พุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้นั้นทำได้ระดับ 2 ล้านนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นขนาดเล็กที่ทำกำไรมาทะลุ เลยหลายๆสิ่งหลาย ๆ ตัวนะครับ ประเด็นคือเมื่ออะไรก็ตามที่เขาทำอยู่ด้านบนสุด มันจะเป็นไปโดยกฎของกราฟเทคนิคนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่สูงสุด มันจะต้องค่อยๆย่อตัวลงมาที่จุดต่ำสุด เราก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปทำ new high ทำ new low ขึ้นไปเรื่อยๆแบบคือ new ลดยกตัวเองขึ้นไปนะครับแล้วก็ อยู่เหนือเส้น200วันนะครับ พูดได้อย่างเมามันเลยนะครับ ว่าตัวนี้มีโอกาสที่จะขึ้นได้ต่อนะครับ เรายืนยันด้วย time frame week นะครับว่าเขามีโอกาสที่จะไปได้ถึงไหนนะครับ เข้าไปดูที่ time frame week ก็จะเห็นว่าโอ้จังหวะเขาจะขึ้นไปที่ประมาณ 1.1.6 1.1.53 1.60%ไอ้1.60 บาทนะครับ แสดงว่าตัวนี้มีโอกาสที่ราคาจะค่อยๆขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูจากเครื่องมือต่างๆของเขานะครับ อย่างเช่น RSI ก็ชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ยืนไปที่ overbought นะครับอยู่ที่ 78 นะครับแล้ว MACD ก็ยังคงอยู่เหนือ Signal นะครับ แม้ว่า volume เข้าเบาบางนะครับ ตัวนี้ก็รอแค่จังหวะ volume เข้ามาแล้วตลาดรับทราบ ประเด็นก็คือว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านะคือเขาเปิดกระโดดขึ้นมานะครับ ดูการเปิดกระโดดนะครับ เมื่อเขาเปิดกระโดดอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้ย่อมจะต้องมีการ sideway ขึ้นมาของราคานะครับ ราคาก็ยังคงจะต้องบวกต่อ เพราะว่าเขาเปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียว หมายความว่าในอาทิตย์นี้จะต้องมีเขาเรียกอะไร เจ้าที่รอแมงเม่ารับทราบราคา ก็จะเข้ามาทุกคนก็จะเข้ามาเก็งกำไรในตัวนี้ ทีนี้ volume แค่ไม่กี่หมื่นไม่กี่สิบล้านนี่ก็จะทนเขาหมายว่าเขาก็จะพุ่งทะลุราคาขึ้นมาที่ 1.50 นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราต้อง ติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเขาจะขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าดูจาก time frame day นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นน่าจะเป็นจังหวะ peak แล้วก็ทำกำไรสูงสุดของเขา แต่ว่านะครับเขาก็ยังคงมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อ ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เขาน่าจะมีโอกาส คือเราดูแล้วแนวโน้มของเขานะครับ ถ้าเป็น time frame ของแท่งเทคนิคนะครับ เกี่ยวกับเทคนิคนะครับเขา overbought ขึ้นไปแล้วนะครับ อยู่เหนือกว่า 70 นี่คือ overbought นะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะมีฉลับขึ้นไปได้อีกนะครับ แล้วก็ราคาก็จะเกาะอยู่ตรงด้านบนของตัว linear regression นะครับ ตัวนี้จะราคาจะเกาะไปเรื่อยๆนะครับ ราคาจะ sideway อยู่ด้านบนนี้นะครับ จะเกาะไปเรื่อยๆ แล้วก็ sideway ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ ทางแอดมินก็แน่ใจว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นเช่นนี้หรือเปล่านะครับ ในทั้งหมดทั้งมวลหุ้น 4 ตัวนี้เราก็นำมาแกะแคะแงะให้ท่านได้รับทราบนะครับ ถึงแนวโน้มและวิธีการในการลงทุนนะครับ ท่านก็ต้องไปนำไปพิจารณาดูนะครับ ท่านต้องใช้สติสตังค์เยอะๆนะครับ แล้วก็ใช้ การคาดเดา แล้วก็ดูว่ามันจะเป็นไปได้ มีโอกาสเป็นไปได้อย่างที่แอดมินได้เล่าไปหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็มาลองดูกันต่อไปนะครับ ทุกคนว่าจะแม่นอย่างที่แอดมินได้กล่าวไว้หรือเปล่านะครับ ทุกคนนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราอยากจะเรียนให้ท่านทราบ อันนี้ก็เราก็ยกหุ้น 4 ตัวนี้มาให้ท่านได้รับชมนะครับ แล้วก็ วางแผนนะครับท่านนักทุนต้องไปนำไปปฏิบัติหรือว่าไป apply ดูนะครับลองใช้ดูกับแผนของท่านเองนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับยังไงก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับตัวนี้ก็สมัครถูกๆนะครับเพียง35 บาทต่อเดือนนะครับกดสมัครเข้ามาแล้วก็ทำตามขั้นตอนเพราะว่าถ้าทำตามขั้นตอนโดยสมัครผ่านYouTube นะครับมันก็ปลอดภัยนะครับการหักบัตรหักอะไรก็ท่านก็ทำตามไปได้เลยนะครับเพราะว่าปลอดภัยแล้วก็ กราบขอบพระคุณที่ท่านกรุณานะครับมีจิตเมตตานะครับ บริจาคเข้ามาแล้วก็กราบขอบคุณระลึกด้วย จิตใจของเรานะครับเราก็ มีแต่ขายความจริงให้กับทุกคนนะครับเราก็ฝากให้ท่านดูว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าแล้วท่านก็พิจารณาดูนะครับยังไงก็ใช้สติใช้สตางค์ของตัวเองดูเยอะๆนะครับเพื่อ เป็นแนวทางของตัวท่านเองแล้วก็ไปประยุกต์ไป apply ให้เกิดประโยชน์กับทุกคนนะครับเราอยากให้ทุกคนทำกำไรได้เยอะๆเลยอยากให้คนไทยเราเห็นช่องทางในการทำกำไรยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.